ยิ่งได้มามากเท่าไหร่ก็ยิ่งวุ่นวาย มากขึ้นเท่านั้น เขาจะไม่มีวันพอ เขาจะอยู่ด้วยความหวาดกลัว หากเราตัดความมั่งมีออกซะล่ะ หากเราตัดสิ่ง กีดขวางออกไปได้ล่ะ เราก็จะไม่ต้องกลัวอนาคต หรือจมปลักอยู่กับอดีต เราจะเป็นคนที่มั่นคง เราจะอยู่กับแต่ละช่วงของชีวิต เราจะตั้งตนอยู่ที่จุดศูนย์กลาง ไม่เอนไปซ้ายขวา เราจะมีแต่ความสุข เราจะไม่อยากได้อยากมี แต่เราจะได้รับ ความสุขจากโลกใบนี้